สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Honda Civic FB นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็น Double Projector นะคะ ไฟต่ำเป็น Projector Bi-LED นะคะ Phoenix ProLite นะคะ พร้อมด้วย Projector Xenon ที่ไฟสูงนะคะ นี่ค่ะ และ Double Devil Eye นะคะ เป็น Blue Devil นะคะ นี่เลยค่ะ พร้อมด้วย Daylight ไฟเลี้ยว Turn Running เป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะคะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ